สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ฟ.เฟ้น รถไถซิ่งนะครับผม ในคลิปนี้พามาชมนะครับเทรลเลอร์นะครับผม นิสสัน UD นะครับคันนี้ เครื่อง6สูบนะครับผมเครื่องบักอย่างใหญ่นะครับ บ่มีเทอร์โบนะครับผม ทิปฟรี10ล้อนะครับผม ครับตอนนี้จะขึ้น CAT นะครับผม 320C นะครับตัวนี้ มัน ถ่ายมุมใดก็บ่ได้แล้วกกยูคาบัง โอ้น้ำมันน้ำมันยังย่อยคือย่อยเลย มันรถคันใหญ่นะครับผม เทรลเลอร์มันน้อย คอโซ่เหยียบเหล็กอยู่แล้ววะ พอดี โอ้ขึ้นได้สวยอยู่ เดี๋ยวยกเลย พอดี พอดีอยู่ โอ้ ที่แรกคือโอ้พอดี